สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน พิรุธหนักโอ๊ต ปราโมทย์ซุ่มจีบนางเอกมินพีชญา หลังโพสต์แคปชั่นคล้ายกัน จากกรณีที่ทางด้านเพจเจมอยร้อยแปดได้ออกมาใบ้คำปริศนาเอาไว้ว่ามีคนสังเกตว่าพี่หมีกำลังตามจีบนางเอกยิ้มสวยอยู่หรือเปล่า เพราะเห็นลงแคปชั่นเหมือนกัน แถมเพื่อนสนิทยังมาคอมเมนต์แซวพี่หมี และนางเอกยังมาเม้นหัวใจให้อีก พี่หมีน่าจะจีบละมั้งแต่นางเอกจะเล่นด้วยหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้ แต่ที่รู้ๆ นางเอกโสดแล้วนี้ มีสิทธิ์จะสนิทกับใครก็ได้เนาะ แฮชแท็กอีพีเมียพี่หมี ซึ่งงานนี้หลายๆคนก็โยงไปที่นักร้องหนุ่มหุ่นหมีอย่างโอ๊ต ปราโมทย์ปาทัน ส่วนนางเอกยิ้มสวยก็โยงไปที่มินพีชญาวัฒนามนตรี อีกทั้งระยะหลังโอ๊ต ปราโมทย์ก็มักจะไปกดไลค์รูปของมินพีชญาอยู่บ่อยๆ ล่าสุดชาวเน็ตก็ได้จับพิรุธว่าทั้งคู่ยังได้โพสต์แคปชั่นใกล้กัน โดยเมื่อห้าสัปดาห์ที่แล้วทางด้านของโอ๊ต ปราโมทย์ได้โพสต์แคปชั่นเอาไว้ว่าเศรษฐกิจก็แย่หาลูกสะใภ้ให้แม่ก็ยาก ต่อมาไม่นานทางด้านของมินพีชญาก็ได้ออกมาโพสต์แคปชั่นเอาไว้ว่าเศรษฐกิจว่าแย่แล้วหาลูกเขยให้แม่ยากกว่า ซึ่งยิ่งทำเอาบรรดาชาวเน็ตต่อมเผือกกระตุกรัวๆเลยทีเดียวว่าคู่นี้อะไรยังไงกันแน่ เพราะตอนนี้กำลังโสดอยู่ทั้งคู่ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีนิวส์ ขอบคุณค่ะ